พอออกมาให้จาแล้วก็จ่าคิง ตัวกลับมาของสารวัตรนะยิงทุบเอาถุงดำเอาถุงขยะไปไว้ให้ครับเพื่อในการเก็บขยะของท่านครับ จ่าคิงบังแล้วใส่ส่วนหนาส่วนหนายาข้ามไปจะทีมภูผาเรือราชนาวีเมืองทองนี่ไอ้สามตัวนี้มันไปเล่นมาแล้วครับนี่โยข้ามมาไอ้โจเซฟโจเซฟเจ็ดบอลของแปดสิบเก้าสารวัตรนะเจ้าปื้มเอ้ย โยกมาแล้ว ได้ไหมตัวกับของจ่าคิงข้ามไปจะขยับแล้วโยกมาแถวสองกิจจ่าคิวจ่าคิงจ่าคิง ภูมิโยกมาแล้วถึงไม้จ่าคิงเทียบรอแล้ว โจครับเนี่ยเพิ่งได้ละแชมป์มายังไงดูโดนบังแล้วของจ่าคิง
ย่างย่าง
อะไรนะผมกวางโจ ยังไงต่อตัวเบสกองหน้าตัวเก่งของทีมเมื่อวานใส่สกอร์ไปสามสี่ลูกเจ้าคิงแทงออกไปแล้วกูบักตัวบักแล้วตัวบักตัวทำสกอร์ไอ้จ่าคิงจ่าคิงขึ้นมาเซฟเจ็ดสี่แถวหลังหนูนะ ตรงบ่อน้ำตรงบ่อน้ำทีมผู้พาดโดนแซ่ของเจ้าโบสออกมาแล้วโอ้ระวัง ใช้ความสามารถของซ้ายของเองนะซ้ายระวังปั๊บโอ้โดนแทงนี่ โตข้ามมาเอาลงแล้วสิบเอ็ดกระดูกอ้าวโตแล้วโอ้ปุ๊บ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  เก้าครับลูกเมื่อกี้นี่โหเสียหมูหกไปหน่อยครับกำลังจะโต้กลับได้จ่าคิงใช้เอาให้เจ้า ชิง ชิงโยกมาข้ามมาแล้วถึงไหม ปล่อยตัวของอีคิวโอ้โหปล่อยเล่นได้ก็ปล่อย โดนตัดหน้าแล้วตัดหน้ามาทางสองสองสามสามเพิ่มพูนส่งได้ไหมโอ้จ่าคิงใช้ส่วนหนาแซะแซะแซะยังได้อยู่ทีมจะพี่ต่อตั้งเกมต่อยกมาจะโบนใส่ขวาพูดโอ้มีแรงมีแรงมีเหลือสิบเอ็ดพลิกมาสิบเอ็ดโต๊ะต่อพลิกเหนือแล้วมาปะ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 โตต่อไปแล้วโตไปแล้วถึงกองหน้าต่ออยู่ได้ไหมเอาลงแล้วของสวนาโดนเคลียร์ก็ไปครับมินนี่กาแฟสดพบกับนีว่าเฟิร์นเอ็กวัยรุ่น บี เค